ย้อนกลับไปนะครับ กลยุทธ์การตลาดของทางคุณตั๊กเนี่ย เขาจะใช้เซเลบริตี้ดาราที่มีชื่อเสียงณ moment นั้นๆเนี่ยออกมาร่วมไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นลิลลี่เหงียน ตอนนั้นก็มีกระแสนะ หรือแม้กระทั่งเจ๊กบนะเจ๊กบบางลำพูนะ เออ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยหนึ่งในผู้ที่เคยไปร่วมไลฟ์เนี่ยก็คือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดได้โพสต์ไว้ใน Facebook บอกว่า ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ หนูขอยืนยันว่าหนูบริสุทธิ์ใจกับทุกอย่าง และถ้าหนูรู้เห็นเป็นใจหรือมีส่วนสมรู้ร่วมคิด หนูจะไม่เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นค่ะ คือก็ต้องบอกว่าอย่างน้องเจนนี่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไปร่วมไลฟ์นะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นกลยุทธ์ ทีนี้เนี่ยทางตำรวจเอง เออเขาก็ต้องการข้อมูลเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องรีบไปเลยค่ะ ใครที่เป็นดาราเป็นเซเลบเนี่ยที่เคยไปร่วมไลฟ์กับเขาเนี่ยติดต่อปคบไปให้การก่อน ไปให้การไปให้ปากคำก่อน ในฐานะพยานค่ะ ก่อนที่จะโดนไปเป็นจำเลยนะคะ เพราะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันมีเคสนะของการรีวิวอะไรในลักษณะแบบเนี้ยเป็นดาราเป็นเซเลบก็โดนโทษเหมือนกันโดนโทษปรับ ส่วนโทษจำคุกก็รอลงอาญา แต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะไปโดนตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไปให้การก่อนเนาะ